แต่ยังไม่หมดคุณผู้ชม เขต 3 ชลบุรีก็วุ่นไม่แพ้กัน เพราะประชาชนที่ไปสังเกตการณ์และผู้สมัครสสพรรคประชาชนเขต 3 ชลบุรี วิ่งตามรถขนหีบบัตรเลือกตั้ง เพราะพบว่าทำไมปลายทางรถคันนี้ พาข้าวของต่างๆเนี่ยไปอยู่ในโกดังไปดูคลิปนี้กันค่ะ
รถบรรทุกอุปกรณ์ในการเลือกตั้งของชลบุรีเขต 3นะทุกคน มันมาอะไรตรงนี้วะ สภาพ หูทุกคน มาอะไรตรงเนี้ย แล้วมาทำอะไรตรงมืดๆอ่ะ
มันมืดเกินไปไหมใช่ไหม
เออ
อ่ะ ไป ทำไมตอนกลางวันคุณไม่ขนคุณมาขนอะไรตอนกลางคืน
หลายคนดูคลิปแล้วก็บอกว่านี่ถ้าไม่ตามมาดูขนาดนี้ ถ้านอนอยู่เนี่ยไม่เกาะติดไม่เกาะตามจะได้เห็นอะไรแบบนี้หรือเปล่า
มาตรงเนี้ย
นี่คือชลบุรีเขต 3 คุณผู้ชมที่พี่น้องประชาชนเนี่ยที่เฝ้าสังเกตการอยู่
แล้วมาทำอะไรตรงมืดๆอ่ะ
บอกว่ามันผิดปกตินะนายชวาลพลเมืองดีเป็นผู้สมัครสสชลบุรีเขต
เออ
3 พรรคประชาชน เรียกว่าวิ่งไปนะวิ่งตามหลังรถวิ่งไปหอบไปอ่ะเพราะได้เบาะแสว่ากกต.มีการย้ายหีบเลือกตั้งโดยพลการ ตอนแรกบอกว่าจะไปเก็บที่กกต.ชลบุรี ปรากฏว่ารถคันนี้ขับเลยออกไปค่ะ ตัวเขาแล้วก็ประชาชนที่สังเกตการเลยซุ่มรอแล้วก็ขับรถตาม จนในที่สุดไปเจอว่ารถบรรทุกหีบขับเข้าไปในเส้นทางเปลี่ยว
ตรงด้านข้างโกดังนะครับ มีจุด
เป็นที่ตั้งของโกดังแห่งหนึ่ง
มาเช็คมาตรวจดูมาซ่อมแซม
ไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีรปภ.ไม่มีตำรวจตัวเขาเลยประสานคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน
งบประมาณมากมาย
ให้เข้ามาช่วยดำเนินการค่ะ
เทียบเนี่ยนะฮะข้อที่ 251 เอาไว้ง่ายนะ
ขอโทษครับ
คือการสถานที่เก็บบัตรเนี่ยจะต้องเป็นสถานที่ที่กกต.
พอแบงค์ครับ ขอบคุณครับ
กำหนดเนาะ คือต่อให้กกต.เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะรู้ว่าเขาได้กำหนดให้ตรงนี้เป็นสถาน เลือกตั้งหรือไม่เนาะแต่ผมอนุมานเอาละกันว่าน่าจะกำหนดแหละ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเมื่อกี้คำพูดของเจ้าหน้าที่กกต.บอกว่าทุกเขตก็จะเก็บไว้ที่นี่ แต่มันก็เกิดคำถามที่สองถูกป่ะว่าถ้าเกิดหีบเลือกตั้งของทุกเขตในจังหวัดชลบุรีถูกจัดเก็บไว้ที่นี่สภาพแบบนี้ เหมาะสมไหม
ทีมข่าวของเราคุณจุ้ยปฏิภาณไปสำรวจโกดังแห่งนี้แล้วนะครับอยู่ในพื้นที่ตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองชลบุรีปิดเงียบสนิทครับไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าหีบคะแนนที่เก็บอยู่ด้านในโกดังไปเจอกลุ่มประชาชน 6-7 คนครับที่มาปักหลักสังเกตการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับก็ไปสอบถามทางคุณรัตนาอายุ 36 ปีประชาชนที่มาสังเกตการณ์ให้ข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายหีบลงคะแนนเขต 3 มาจากเทศบาลพานทองในยามวิกาลโดยที่ปลายทางเนี่ยไม่ใช่กกต.ชลบุรีแต่เป็นโกดังที่เงียบสงัดไม่มีผู้คนแล้วก็อยู่ในซอยเปลี่ยวด้วยเธอมองว่านี่เป็นสิ่งของสำคัญของทางราชการนะครับแล้วยิ่งยังไม่ได้มีการประกาศรับรองคะแนนการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการดังนั้นก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญทำไมถึงตัดสินใจนำมาเก็บไว้ที่โกดังร้างแบบนี้ ไม่มีความปลอดภัยเลยแม้แต่น้อยเธอมองว่าอย่างนั้นนะครับแม้เจ้าหน้าที่จะแจ้งว่าติดตั้งกล้องวงจรปิดด้านใน2กล้องก็ตามแล้วด้านในก็ยังพบบัตรคะแนนเลือกตั้งปี
ค่ะ
66 ถูกเก็บไว้อีกด้วย
ครั้งก่อนก็เก็บที่นี่เหรอถ้าอย่างนั้นนะอ้าว ก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังอยู่เหรอเลือกตั้ง 66 อ่ะ
เอาพอแบบนี้ทำยังไงต่อล่ะ
หลายคนก็ยืนยันว่า มันมีพิรุธไปหมดเลยมองว่าอย่างนั้นนะครับก็ขอเฝ้าอยู่หน้าโกดังแบบนี้จนกว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาเคลื่อนย้ายหีบคะแนนไปส่งยังกกต.ชลบุรีครับ
เจ้าหน้าที่เขาอะค่ะเขาบอกว่า ไม่ให้มาสังเกตการให้กลับไปอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วมันก็เลยมีข้อกังขาว่าอ้าวประชาชนแค่ไปดูไม่ได้ไปทำอะไรทำไมถึงเลือกที่จะไล่ประชาชนกลับแล้ว ทำไมถึงเลือกที่จะขนบัตรจากที่อำเภอค่ะในยามวิกาล 2-3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมาเก็บไว้ตรงนี้ มันก็คือเป็นเหตุผลที่ทำไมประชาชนถึงมาตรงนี้มันมีกรณีที่แบบ คะแนนโอเวอร์มากกว่าจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ถ้าในความคิดของเรา โอเวอร์แค่1คะแนนก็คือโกง ถูกไหมคะ
ขณะเดียวกันทีมข่าวไปสอบถามชาวบ้านแถวๆนั้นนะครับได้ข้อมูลมาว่าโกดังแห่งนี้เคยเป็นโรงงานตุ๊กตาในอดีตก่อนจะทิ้งร้างไว้แบบนี้ราว 10-20 ปีที่ผ่านมาไม่เคยเห็นใครเข้าออกนะครับจนช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี่แหละเห็นรถยนต์หลายคันขับเข้าไปจอดที่ด้านหน้าก็ไม่รู้เป็นใครมาทำอะไรแต่ยอมรับว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่คิดว่าหีบคะแนนเลือกตั้งจะถูกนำมาเก็บไว้ในสถานที่แบบนี้
สภาพนี้เป็นโกดังร้างนะคุณผู้ชมส่วนช่วงบ่ายนายชวาเนี่ยก็ลงพื้นที่มาที่โกดังนี้แหละแล้วก็เผยกับทีมข่าวบอกว่ากกต.ชลบุรีได้เช่าโกดังนี้ไว้ตั้งแต่ปี 66 เช่าเดือนละ 20,000 บาททำไมเลือกตรงนี้เพราะว่ามันสะดวกอยู่ใกล้กับกกต.จังหวัดแต่เพื่อความสบายใจจะเข้ามาติดตั้งกล้องวงจรปิดให้ในภายหลังค่ะ
ก็มีความสุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนหีบหรือการทุจริตในการเลือกตั้งจากการนำหีบหรือบัตรมาเก็บในสถานที่นี้อันนี้ก็คือความไม่ไว้วางใจและเป็นการตั้งข้อสังเกตเมื่อเช้าก็ได้ให้ความเห็นไปที่กกต.จังหวัดชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็ให้เหตุผลมาว่าที่ต้องมาใช้สถานที่นี้ก็เพราะว่าได้งบมาเช่าสถานที่เฉลี่ยแล้วเดือนละ 20,000 บาท
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ